ให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ก็ขิมาตามแนวทางของปู่ธุดงค์กันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง เข้ามาสองงวดติดติด งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์บัดหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาสองงวดติดงวด วันที่หนึ่งบัดมาหลุดซะเนาะพี่น้องเนาะเอาเรียกมีเขาไม่หลุดพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นผักหวาน ต้นผักหวานมันก็ถุงยางมาห่อเสื้อมาใส่จังซี่ ต้นผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ต้นผักหวานนี่พี่น้อง เอา เราไปส้มไปเบิ่งไปฟังน้ำกัน ไก่โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วเมื่อนี้ก็ วันที่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบสามแล้วเหลือเวลาอยู่สามวันเนาะพี่น้อง ไปกราบนมัสการน้ำกันครับผม เอาว่ามันขีด ว่ามันขีดเศร้าหนาวยังลมบังลมบังลม ว่ามันขีดเศร้าหนาวยังลมวือวืออยู่ ผมว่ามันขีดเศร้าหนาวเลยดินี่
หลังที่สิบห้าคนนั้นเจ้า
อืม อ่ะกรารนมัสการครับผม
อ่าจะได้จะได้
ว่านขีดเศร้าหนาวลมวือวือเสย ว่านผมก็มาได้ว่านนี่ โอ้ ว่านผมก็มา มาอยู่ครับ
อ่านบ่
บอครับ
สี่ ไปสิเป็นซื้อถือ
ศูนย์ศูนย์ดีครับ อันไฟนี่มันอันอันใส่เคียงไฟฟ้าได้อยู่บ่ครับ
ต้องแปลง
ฮะ ต้องมีปอแปลงมันบ่
แปลงให้ แปลงให้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบ
แปลงจังใดครับนี่
เครื่องแปลงมันอยู่
ผมมีเคียงแปลงต้องมีเคียงแปลงความแม่นบ่ครับ
อันนี้เป็นจากไฟสิบสองโวลต์
แต่ว่าไฟหลอดนี่อ่อนหลอดยังใส่ได้อยู่
ต้องนี่อ่อนสิบสองโวลต์แล้ว
โอ้ การน้ำร้อนนี่เด้ซั่นครับนี่
กับมันใช้ไฟฟ้า
บ่ใช้ไฟฟ้าอยู่แต่ว่าใส่ได้อยู่บ่ครับ
ได้หาแปลง
โอ้ต้องผ่านหม้อแปลงอีก
แปลงเป็นไฟสองร้อย
เอาแปลงจังไดให้มันได้แต่สองร้อย โอ้หม้อแปลงเอาไว้พุ่นน่ะโอ้มีโอ้มีหม้อแปลงจังซี่ โอ้ต้องผ่านหม้อแปลงแม่นบ่ครับนี่ โอ้
แปลงไฟสิบสองโวลต์ยี่สิบสองโวลต์ให้เป็นสองร้อยสี่สิบ
โอ้มีโอ้มีหม้อแปลงต้องต้องต้องมีหม้อแปลงอีก
ไฟฟ้า
โอ้คันบ่ผ่านหม้อแปลงก็คือไฟบ่ฮอดบ่ถึง
เอาแปลงให้เป็นไฟสิบสองโวลต์
โอ้ โอ้มันก็ไกลอยู่บาดเนาะ ก็ไกลอยู่บาดไฟก็เลย เอาเลขขันน้ำมนต์เลยครับ
เรื่อง
โอ้อยู่อ่างพุ่นน่ะ อยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ อืมเดี๋ยวจังไปเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ เอาเลขฝันเลขหยังก่อนครับ
ฟังน้ำไปได้ สิบเจ็ดกับหกสาม
อืม
เจ็ดหกสามกับสี่สี่เท่านี้แหละ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดกับ
หกสาม
หกสาม
สี่สี่
สี่สี่ ไม่คือสิเบิ้ลดูแท้ครับเบิ้ล
ครับ
เบิ้ลศูนย์ศูนย์นี่คิดว่าเบิ้ลสี่สี่อยู่บ่
มันมา
ฮะ
หามันเป็นสี่
หก
สาม สามตัวก็ไป
โอ้เลขเลขสามตัวตัวไหนครับ
ศูนย์ ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ เออ สาม
เลขธูปจุดได้สองสามหก
โอ้เลขทูปน่ะ
เลขธูปเขียนเลขธูปแล้วก็สองสามหก เลขธูปอิสลา
เอาทอดของผมเป็น เลขทูป เลขทูปมี
สองสามหก
สอง สาม หก ตรงกันกับเลขฝันแต่หกสามสามหก
อืม
เลขงามอยู่ดิ เลขถูกงามอยู่ดิ เป็นบ่ครับ เลขถูกงามอยู่นี่เลขถูก
สาม
ส่วนเลขสามตัว
สองสามก็เป็นหกไปแล้ว
ครับ
ห้าก็ได้ตัวดอก
ครับว่าหลาย เอาบัดนี้ เลขขันน้ำมนต์ปู่เห็นตีเป็นตัวใด
ว่ามันสิบเจ็ดว่าสิบเจ็ดศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ
โอ้
หรือศูนย์สามอะไรนั่นละ ลองมาลองมาเอาเรื่องลองมาเป็นเลขก็เป็น เป็นงูใช่ไหม
ฮะ
แล้วลงไปได้ทีก็ได้เดียวโอ้ไงเลย
แม่นอยู่บ่ครับ
อืม
ปาด สิบ่ว่าจะจะว่าเป็นเลขหนึ่งไทยเด้อปาดใส่อ่างไง ไข่มังกร อันบ่แม่นสามศูนย์บ่ครับ
ก็สามศูนย์กับ ศูนย์เจ็ดนั่นแหละ
สามศูนย์กับศูนย์เจ็ดที่เอาตามที่ปู่ตีน่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเลข
ทำไมไม่ได้ตีเป็นเจ็ดเด้
บ่แม่นขันน้ำมนต์เด้นี่อัน อ่างน้ำมนต์
มันเป็น มันเป็นงูไหมมันเป็น พญานาคมันว่ามันเป็นเลขแสบเป็นกันโอ้เป็นเลขสามนะ
โอ้คล้ายๆเลขสามอยู่เด้ครับ
เออ ก็เป็นสามก็เป็นเจ็ดเนาะ
คือสิสามศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์บ่ครับ มันหนึ่งไทยบ่
บ่บ่เป็นหรอก
บ่เปลี่ยนแม่นบ่ครับ
เลขศูนย์
บ่เปลี่ยนที่เป็นเลขศูนย์เนาะ
ศูนย์สาม
หรือว่าตามปูว่าหั่นล่ะ
นะ
เอาแม่ขาวเห็นเป็นตัวใดเอาเห็นคือกันบ่
หกศูนย์
อ้าวบัดว่าหกศูนย์อีกละ
ไปหกศูนย์ผมบัด
คือสิไปหกศูนย์คือสิหลายตัวแถวบ้านนี่
เบิ่งจังไดก็จะไปไปหกศูนย์เลยนี่
ปูบัดว่าเจ็ดศูนย์สามศูนย์แม่ขาวบัดว่าหกศูนย์
มันเป็นเลข
ฮะ
เลขเจ็ดที่เลข
เอามาก็แล้วแต่เอาโชคไผโชคมันแม่ขาวว่าหกศูนย์นั่นบ่
หกศูนย์
เออ แม่ขาวว่าหกศูนย์พี่น้อง เอา
มันงามแต่ละอันนั้นว่าหกศูนย์หมุนเขาหมุนเขา
เออหมุนเขาแล้วมันล่มเนาะมันอยู่เดินเด้
เขาว่าจะสองคือ
อืม บ่เบิ่งเบิ่งนี่แหละนี่ มันหมุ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 น
มันมันหมุนเข้ากันแล้วมันแม่นแล้ว
โอ้ยหมุนไล่นี่หังคักเด้อสามศูนย์บัดนี้
แล้วแต่ผู้
อือเดี๋ยวจะโชคไปโชคมันบุญไป
สมันลองเบิ่ง
แม่นอยู่ครับโชคไปโชคมัน
อ่ะ
เบิ่งง่ายๆเลย เอฟ ซี ก็สิเห็นชัดอยู่ดอก
คือละ
อืม
ที่ถือกอยู่ คือความ
เอ้านั่นอันขั้นปูวาจังซี่มันสิบ่ใครพลาดดิคันว่าถือความถือความนี่ คันว่าถือความถือความเพราะว่าแม่นอยู่แล้ว
มันมันก็ถือเวลามันถือมัน คนที่ไรจะมาถือเนาะ
หกศูนย์หมดก่อนสี่เจ็ด
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อแม่ขาวเห็นเป็นหกศูนย์ตีเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์ นี่เอามันล่ม
ก็ฟองตัว
แต่ว่า เลข เลขฝันเลขนิมิตนี่ก็แม่นหนึ่งเจ็ดหกสามแล้วก็สี่สี่แล้วพี่น้อง แต่มีเลขสามตัวก็คือศูนย์ห้าสาม ส่วนเลขทูปนี่สองสามหกเด้อพี่น้องสอง
อยู่ในบาทเมื่อวันพระแปดทับะได้หาสิบสาม
โอ้ได้ห้าศูนย์สาม
เป็นวันพระ
อ๋อโอ้
อยู่ศาลาหน่อยอยู่หอพระ
โอ้อยู่หัวผ้าน่ะ อืมส่วนเลขขันน้ำมนต์เนี่ยปูตีเป็นเจ็ดศูนย์กับสามศูนย์นะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็เห็นกันอยู่ดอก
เดี๋ยวอยู่ไปอยู่ศาลา
อ๋อครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน อันบ่มักเฮาก็ผ่านนะพี่น้องเด้อเอา เอฟ ซี พี่น้องท่านใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคขอให้หมาน รวยๆเฮงๆปังๆกัน สังคมมาล่มบ่เศร้าเลย อ่ะการนมัสการครับผม อ่ะขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อ
มันมัน
สาธุเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม